ဘာသာစင်းဒီနည်းမှာပေါ့เนาะចောင်းបាយទេនេះតាဆိုရင်ដាក់កាលីកောយកតម្លេះទៅបងណាទីនេះចောင်းបាយតាស្រងអាបួយស៊ីតាលេឈិមពីស្រងងាបួយស៊ីតានេះទាល់តែបងវិញ แก่แล้วตัวแก่แล้วปีกาบากินถ้วยไงมากาบากินถ้วยแม่แกแล้วเข็มที่ใเดือนนี้จะทำี่ลำอาไปเนาะที่ใดือนนี้ลำต โอ้เัามีพวกอย่างเงี้ยนะคว้าแวตว่าซีไรจอมโอเคเอาซีไรบอลมาดิมันยังมาอืมตาดวิซิลมาเนาะโอ้เขาก็ย้ายไปใช่เฮ้ยเฮ้ยขนาดยังบอกว่าตัวดีอ่ะป่าใช่แล้ว เธอเดี๋ยวพ่อก็เอานะไว้สินะขึ้นเนี่ยสรแล้วอ๋อไม่ได้อ่ะเข้ามาในจ้องตาดิเราจะตันเนี่ยลูกอนุญาตให้จ้องไปยังหมอตัวโนเนี่ยคือมาไว้สิแต่มาลาซ้ออ่ะมันไม่ถูกฉาแปลซ้อมั้ย cô sẽ bắt em s่อม nhé. Không sợ mà. Thành đế thế. Cà tí, cà tí mà đó chứ mẹ gọi con nè. Ok yeah yeah. Mẹ ơi, mẹ chia lý siêu mềm xinh. Đó ok nha các bạn nha. mà mày mày đi mày cháu mày mày đây mày đây mày đây em mày này mẹ mẹ